ด้วยเหตุนี้เองนี้เรียกว่าการอนุเคราะห์กันโดยธรรม ไม่ปรากฏว่าสี่สิบห้าพรรษาของพระพุทธเจ้าพระองค์ไม่เคยไปแจกงัวแจกควายแจกผ้าแจกผ่อนสร้างโรงพยาบาลพยาบาลทางวัตถุแต่ท่านสร้างโรงพยาบาลทางจิต เรียกว่าสัพพะโลกติกิจฉโก เป็นหมอใหญ่เยียวยารักษาโรคของโลก โรคของโลกคือโรคจิตในใจคนโรคโลภะโทสะโมหะฆ่ากันเบียดเบียนกันนอกอกนอกใจเอารัดเอาเปรียบกดขี่ข่มเหงมือใครยาวสาวได้สาวเอาขึ้น สวรรค์ตกนรกวนเวียนอยู่ก็เพราะจิตที่มันประกอบไปด้วยโลภะโทสะโมหะลูกที่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ลูกศิษย์ไม่เคารพครูบาอาจารย์บ้านเมืองขาดระเบียบวินัยสังคมมีแต่มนุษย์อันตราย ไว้ใจกันไม่ได้เพราะจิตใจเขาเป็นโรคโลภะโทสะโมหะเรามีเงินมีอำนาจเอาเสื้อผ้าอาภรณ์ไปแจกให้เขานุ่งห่มมันก็ไม่สามารถปกปิดความโลภความโกรธความหลง เอาเงินไปแจกให้เขาก็ไม่สามารถจ้างเอาความโลภความโกรธความหลงออกจากจิตใจสร้างโรงพยาบาลรักษากายเขาอายุเขายืนยาวก็ไม่สามารถชำระล้างโลภะโทสะโมหะออกไปได้ เพราะเหตุนั้นการที่พระจะอนุเคราะห์สังคมอนุเคราะห์โลกต้องอนุเคราะห์โดยธรรม ไม่ใช่อนุเคราะห์ทางวัตถุถ้าพระโดดไปเล่นทางวัตถุค่านิยมของสังคมยิ่งจะเปลี่ยนไปทางวัตถุ พระดีๆที่ประพฤติศีลประพฤติธรรมสัมมาปฏิบัติศีลสมาธิปัญญามหาชนจะมองไม่เห็นคุณค่า แต่ถ้าพระองค์ใดมีเงินมีทองช่วยเหลือทางสังคมบ้างคนจะไปเลื่อมใสสรรเสริญจะยกย่องสรรเสริญ